ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ CRV สองพันสิบสาม นะครับ อ่าตอนนี้เราได้มาทำการใส่กล่อง แอนดรอยด์ Box นะครับ เป็นรุ่นมิชิก้านะครับ xPlay5 นะครับ ROM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลยนะครับ อ่าเปลี่ยนหน้าจอท่านลูกค้าให้เป็นระบบ Android แท้ๆเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ หรือว่าเป็นการแชร์ hotspot จากโทรศัพท์มือถือได้เหมือนกันนะครับ ที่สามารถเล่นได้นะครับ ก็จะมี Netflix Google Maps Spotify นะครับ YouTube ที วี ออนไลน์นะครับ ก็จะมี Play Store ให้นะครับ ท่านลูกค้าที่ต้องต้องการโหลดแอปเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานเป็น YouTube นะครับ ทุกอย่างนะครับก็สามารถ control ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ Google Map ค้นหาด้วยเสียงนะครับ หรือว่าจะเป็นแป้นพิมพ์ก็ใช้งานได้นะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ กล่องมิชิก้า Android Box นะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ผมเบิ่งแล้วผมมีห้อยหัวเลย
มีซึมเนี่ยเอาของเก่าเขานั่นเนี่ยที่เขาเปลี่ยนไป หลายรอบ
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับที่จะใส่กล่อง แอนดรอยด์ Box นะครับ xPlay5 นะครับ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับสำหรับรถที่มีหน้าจอและมี ตัว Apple CarPlay นะครับ ก็สามารถมาลองเสียบกันได้นะครับ มาลองเครื่องกันได้นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราไว้เรากลับมาเจอกันนะครับ